สวัสดีครับทุกท่านพบกับรายการปฏิบัติธรรมที่บ้านนะครับคืนวันเสาร์ 3 ทุ่ม สำหรับคืนนี้นะก็เป็น คำถามที่ได้ยินบ่อยที่สุดคำถามหนึ่งนะ แล้วก็ไม่ได้นัดหมายกันนะไม่ได้รู้ว่าเคยมีคนถามมาแล้วผมเคยตอบไปแล้วนะก็ยังคง เป็นประเด็นนะที่ ใจเนี่ยอยากรู้กันเยอะมากเลยนะว่าถ้า ว่ากันตามหลัก บอกอภัยไปแล้วนะใจเนี่ยยกโทษให้แล้ว ปากอโหสิไปแล้วกล่าวไปแล้วว่าถือว่า สิ่งที่ ติดค้างคาใจอยู่จะเป็นความอาฆาตพยาบาทจะเป็นการผูกเวรกันมากี่ภพกี่ชาติเนี่ยขอให้มันยกเลิกกันในชาตินี้ปัจจุบันนี้ชีวิตนี้เนี่ยนะถือว่าขอให้เป็นชีวิตแห่งการตัดภัยตัดเวรนะที่ ผูกกับคนอื่นมานะโดยเจอใครก็ตามมีเหตุการณ์กระตุ้นให้ต้อง ทำร้ายจิตใจกันนะทางวาจาหรือว่าแม้กระทั่งทำร้ายกันทางร่างกายให้เจ็บปวดเนี่ยนะขอ เป็นอันยุติเพราะว่าศรัทธาแล้วเชื่อแล้วว่าการเดินทางไปนะในสังสารวัฏนี้ไม่ได้มีแค่ชีวิตเดียวมันมีเป็นอนันตชาตินะมีชีวิตที่ไม่จำกัด แล้วในระหว่างแห่งอนันตชาตินั้นถ้าขืนเราผูกเวรไปมากๆนะก็เท่ากับ เกิดทีไรก็ต้อง มี เหตุการณ์นะ หรือว่าไปอยู่ในภพนะที่มีการทำร้ายกันไม่มีที่สิ้นสุดก็เลยโอเคเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วว่าชาตินี้จะ มีความเจ็บช้ำน้ำใจอะไรมาแค่ไหนก็ตามเนี่ย ขออโหสิให้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นี้เอาเข้าจริง ในทางปฏิบัติ มันไม่ง่ายเหมือนตอน หลังสวดมนต์นะใจกำลังสบายๆใจกำลังเป็นกุศลพร้อมจะให้อภัยนะในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย เอาเข้าจริงเนี่ยนะ เรา ทำใจได้ยาก นะแล้วไอ้ข้อสังเกต ทางใจเนี่ยบางทีนะมันรบกวนจิตใจ บางทีเหมือนกับบอกว่า อยากเป็นนักให้อภัย เหมือนกับครูบาอาจารย์เหมือนกับพระพุทธเจ้าเหมือนกับท่านที่เราเคยเห็นแล้วเกิดแรงบันดาลใจนะ ในหัวมันก็อดรื้อฟื้น นะหรือฝอยหาตะเข็บ ขึ้นมาไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะที่คนสงสัยกันมากที่สุดก็คือว่า ถ้าเป็นเพื่อนถ้าเป็นญาติถ้าเป็นคนสนิท คนเคยสนิท แล้ว มีเหตุให้โมโหโกรธากัน นะ ประกาศ ไม่เผาผีกัน แล้ววันหนึ่ง แบบอยากญาติดีนะอีกฝ่ายมาขอโทษขอโพย แต่ใจเราเนี่ยนะที่อภัยไปแล้วมันก็ยังมีความรู้สึกรังเกียจมีความรู้สึกว่าโอ้ยมันไม่เอาอะไม่อยากที่จะเห็นหน้าไม่อยากที่จะคบต่อก็เลยสงสัยตัวเองนะว่าไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าให้อภัยแล้วหรือยังมันสะอาดจากไอ้ความพยาบาทที่จะเป็นเหตุนำไปสู่ อบายภูมิแล้วหรือยังหรือว่าคือบางทีไม่ถึงอบายภูมิแต่ว่านำไปสู่การต่อเวรต่อกรรมกันอีกนะไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยสงสัยตัวเองนะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของโจทย์ในคืนนี้นะครับว่า ถ้าอภัยแต่ไม่อยากคบเนี่ยถือว่าจบเวรแล้วหรือยัง ก่อนอื่นทำความเข้าใจอย่างนี้นะเอาตาม common sense ไม่ต้อง ไปอ้างถึง ความถูกความผิดตามตำราไหนๆเลยนะเอาตาม ที่เรารู้สึกได้ด้วยสามัญสำนึกเลยนะว่าเวลาที่เรายังคุมแค้นอยู่นะไอ้ความคุมแค้นเนี่ยเป็นของร้อนเป็นของที่หนักอก มันหนักอึ้งนะความรู้สึกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้จริงๆ เวลาที่เรารู้สึกจุกอะ รู้สึกจุกอกเนี่ย นั่นแหละความจุกอกเนี่ยมันหนักหรือเบาเราบอกได้ทันทีตอบได้ทันใดเลยโดยไม่ต้องคิดนะมันหนัก แต่ถ้า อภัย ในความหมายของการ ปลดภาระปลดพันธะทาง อารมณ์อาฆาตนะจริงๆเนี่ย มันเหมือนยกภูเขาออกจากอกมันเบา นะฮะคือถ้าคุมแค้นจะหนัก ถ้าอภัยจะเบาอันนี้ถือเป็นตัวตั้งที่เราจะเอามาใช้เป็นจุดสังเกต ตั้งแต่เริ่มต้นนะถ้าเรา อาศัย ข้อเท็จจริงทางธรรมชาติทางความรู้สึกตรงนี้เป็นจุดสังเกตเริ่มต้นเนี่ย ที่จะพูดในขั้นต่อๆไปมันง่ายมันเข้าใจได้ง่าย เพราะเรา นึกออกว่า การอภัยเนี่ยมันมาถ้าอภัยจริงนะ ใจจะเบา เบาใจเนี่ยคือหลักฐานของการอภัยจริง เราก็จะได้ข้อสังเกตต่อว่าความเบานี่มันมีหลายแบบ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เราคิดจะให้อภัยเลยนะ สังเกตเข้ามาในอกเนี่ยมันจะรู้ได้ตอบตัวเองถูกเลยนะว่า มันเบาชนิดไม่เหลือน้ำหนักเลยเบาหวิวลิ่วโล่งนะหรือว่าเบาแบบที่ คล้ายๆกับว่ามันยังมีก้อนหินอยู่อะ แต่ก้อนหินนั้นมันลดขนาดลง มันเบาลง ให้รู้สึก คือมันยังมีอะไรเสียบมีอะไรคามีอะไรที่มันยังอึ้งๆอยู่ไม่ได้เบาโล่ง ตรงเนี้ย ถ้าเราตอบตัวเองถูกณจุดเกิดเหตุเลยนะณจุดที่เราบอกว่าเราอภัยแล้วเนี่ย นะไม่ต้องไป ตอบคำถามใครเอาภาพนะแต่ตอบตัวเองเอาความจริง ว่า มันเบาโล่งหายไปหมดเลยไม่เหลือน้ำหนักเลยหรือว่า ยังมีน้ำหนักอยู่คล้ายกับก้อนหินที่ลดขนาดลงเท่านั้นนะอันนี้เราตอบตัวเองถูก นี่พอสังเกต ตัวเองได้ที่จุดเริ่มต้นเนี่ย มันไม่ใช่ตัดสินนะว่าเฮ้ย ไอ้แบบนี้เนี่ย สงสัยเราไม่มีทางอภัยได้จริง มันคาอยู่อย่างนี้แหละมันคงเป็นแบบนี้ไปนะมันเลิกไม่ได้มันตัดไม่ขาด ไม่ใช่นะ เราจะอาศัยตัวตั้งตัวนี้เนี่ยเป็นจุดสังเกตวันต่อวัน หรือชั่วโมงต่อชั่วโมง หรือกระทั่งลมหายใจต่อลมหายใจได้ คือพอเราฝึกที่จะดูนะฝึกที่จะยอมรับความจริงนะตั้งแต่วาระแรกเลยว่า เราเนี่ยเบาโล่งหมดจดแล้วแล้วไม่กลับหนักขึ้นมาอีกเลยอันนี้แสดงว่าอภัยจริงชัวร์ ของแท้นะอาจจะเพราะว่าต้นทุนเราดีเราแผ่เมตตาเก่งเราสวดมนต์จนมีความสุขเอ่อล้นแล้วก็อยากอยู่กับความสุขนั้นไม่อยากอยู่กับความทุกข์ที่ไปผูกใจไว้กับใคร ก็เลยเหมือนกับขาดจริงโล่งจริง นะ ซึ่งพอฝึกแผ่เมตตาฝึกให้อภัยเป็นทานบ่อยๆเนี่ยมันไปถึงจุดนั้นได้จริงคือพอตั้งใจตัดแล้วตัดเลยไม่กลับมาอีก อันนี้ถ้าเรายอมรับตามจริงว่าเรายังเป็นผู้ที่ต้องฝึกอยู่นะมันก็จะเห็นว่าแม้แต่กระทั่งนะตอนแรกบอกว่าเบาแล้วมันกลับมาหนักได้ก็ยอมรับตามจริงไปว่ามันกลับมาหนัก อย่าไปปฏิเสธหรือหวงภาพว่าฉันเนี่ยนะ เก่ง อภัยเก่ง เบาแล้วเบาเลยไม่ต้องไปหวงภาพนั้นนะไม่มีประโยชน์ภาพนั้นไม่มีประโยชน์กับเส้นทางไปสู่นิพพานนะ แต่ความจริงต่างหากที่ ว่า เบาไปในจุดเริ่มต้นแล้วกลับมาหนักใหม่ไอ้นี่มีประโยชน์ คือพอมีสติรู้แล้วยอมรับตามจริงได้เนี่ย มันเอามาใช้เจริญสติต่อ แล้วทำให้ความโกรธหรือความพยาบาทนั้นเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ ในการที่เราจะทำให้สติเจริญขึ้นเห็นความไม่เที่ยง นี่อย่างในทาง อีกทางหนึ่งสำหรับคนส่วนใหญ่ก็คือว่า วันแรกที่ตั้งใจอภัย มันไม่เบาหรอกมันมีความรู้สึกคาคาอยู่มันมีความรู้สึกหน่วงหน่วงหนักหนัก อืดอืด ฝืดฝืดฝืนฝืน ไม่โล่งจริง นะก็ยอมรับไปว่า เนี่ยที่บอกว่าอภัยเนี่ยมันยังไม่หมดจดมันยังไม่ 100% ทำท่าทำทางว่ามันจะเป็นก้อนหินที่ เล็กลงแล้วกลับใหญ่ขึ้นมาได้อีก พอรู้อย่างนี้นะ เราได้ตัวตั้งที่จะอาศัยใช้เป็นเครื่องมือเจริญสติ นะอย่างที่ผมเคยบอกบ่อยๆว่าภาวะทางอารมณ์ภาวะในกายใจอันใดเกิดขึ้นบ่อยๆปรากฏบ่อยๆภาวะนั้นอาศัยใช้เจริญสติได้ เอามาใช้ประโยชน์ได้ เอามาทำให้เกิดพุทธิปัญญาได้ นะ คือ พอเรายอมรับตามจริงตั้งแต่ต้นเลยนะ ว่าไอ้ที่บอกอภัยอภัยไปเนี่ยมันแค่รู้สึกเบาลง มันไม่ใช่รู้สึกว่าโล่งหมด พอสังเกตไปเรื่อยๆโดยไม่ตั้งความอยากให้มันเบาแต่ใส่ใจยอมรับว่ามันยังหนักอยู่แค่ไหนนะเอาสเกลใหญ่ก่อนเลยวันต่อวันเนี่ยวันนี้มันยังรู้สึกอึ้งๆมันยังรู้สึกว่าอยากหวนกลับไปเอาคืนนะก็ยอมรับไปแต่ต่อมาพอ เริ่มคุ้นนะว่าไอ้ความรู้สึกที่มันยังเคืองๆมันยังเหมือนกับอยากจะกลับไปเล่นงานอยู่เนี่ยนะเป็นความรู้สึกในอก ที่มันแน่นๆแต่แน่นไม่เท่ากัน ในแต่ละวันนะพอชำนาญขึ้นพอรู้ทางมากขึ้นเนี่ยนะจำได้มากขึ้นว่าไอ้ความหนักประมาณอย่างนี้เนี่ยพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดความคิดไม่ดี อยากกลับไปประทุษร้ายยังไงเนี่ยยอมรับไปตามจริงนะจนกระทั่งเราสามารถเห็นได้ชั่วโมงต่อชั่วโมงหรือนาทีต่อนาทีว่า ไอ้ความหนักความเบาที่มันเกิดขึ้นในอกเนี่ยนะมันแตกต่างกันยังไง ส่วนใหญ่มาตอนทีเผลอ ตอนว่างๆตอนกำลังไม่ได้คิดอะไร แล้วอยู่ๆมันหวนกลับมาเฉยๆเนี่ย นะเสร็จแล้วถ้าในช่วงที่มันกำลัง ใจจดใจจ่ออยู่ว่าไอ้ความพยาบาทนี้เมื่อไหร่มันจะหายไปเมื่อไหร่มันจะเบาลงอะไรต่างๆเนี่ยนะ คราวนี้เราจะเริ่มที่จะสังเกต ได้ถึงระดับ ลมหายใจต่อลมหายใจคือลมหายใจนี้ มันมีความรู้สึกเหมือนเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมานะทั้งๆที่มันคล้ายๆจะมอดดับไปแล้วมันกลับเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาที่ลมหายใจนี้เราก็รู้ว่าลมหายใจนี้เนี่ยเป็นลมหายใจแห่งความโกรธเป็นความลมหายใจแห่งความเคืองนะมันยังไม่ได้อภัยมันยังไม่ได้มีความอยากจะ ให้ทาน นะโดยการปลดพันธะตรงนี้ไป ลมหายใจต่อมา มันจะ เริ่ม มีความ ชัดเจนแจ่มกระจ่างมากขึ้นว่าอารมณ์เคืองเนี่ยนะมันมีความพลุ่งพล่านมันมีความวกวนมันมีอะไรคล้ายๆเป็นควันดำที่มันลอยขึ้นมา บดบังทัศนวิสัยทางใจนะไม่ให้โล่งไม่ให้เบาไม่ให้โปร่ง ยิ่งดูไปหลายลมหายใจเข้า แต่ละลมหายใจยิ่งบอก ยิ่งเกิด ความเปรียบเทียบได้ชัดเจนนะว่ามันมีความต่างในทางเบาลงหรือว่ากระพือหนักขึ้นมา ยอมรับให้หมดและไอ้ความสามารถในการเห็นเป็นขณะขณะลมหายใจนั่นแหละในที่สุดนะ มัน จะทำให้เกิดข้อสรุปแบบที่เป็นพุทธิปัญญาว่า ไอ้ความเคืองเนี่ย นะ เราจะ เคยคิดอภัยหรือไม่อภัยก็ตาม มันยังคงอยู่ตรงนั้น ความเคืองกับการอภัยเนี่ยบางทีนะมันไม่เกี่ยวกัน เพราะว่าตอนอภัยเนี่ย มันมีน้ำจิตที่คิดจะล้าง เวรล้างภัยจริงๆ แต่ตอนที่หวนกลับมาคิดอีกเนี่ย ตอนนั้นมันไม่ใช่วาระเดิมแล้วมันกลายเป็นว่า ความคิด ความทรงจำความปรุงแต่งอันเป็นอกุศลเนี่ยมันหวนกลับมาของมันเองเหมือนบูมเมอแรงที่เราขว้างไปแล้วมันร่อนกลับมาโดยที่เราไปสั่งมันไม่ได้ว่าจงอย่าร่อนกลับมานะ เห็นบ่อยๆจนกระทั่งเกิดความเข้าใจขึ้นมาจริงๆว่าเนี่ยที่เขาเรียกว่าอนัตตา เนี่ยที่เขาเรียกว่ามันไม่เที่ยง นะ พอ แค่ไม่กี่วันนะถ้าฝึกจริงๆถ้าดูจริงๆแล้วเห็นซ้ำไปซ้ำมาเห็นบ่อยๆจริงๆเนี่ยมันจะปรากฏว่าไอ้ความเคืองความพยาบาทเนี่ยคล้ายกับวัตถุอะไรก้อนหนึ่งนะที่ขยายใหญ่ขึ้นได้แล้วก็กลับหดแคบลงได้ เห็นความไม่เที่ยงได้อย่างชัดเจนแบบนี้เมื่อไหร่ ไอ้ความอยากจะยึดในใจเนี่ยนะมันก็ถอยแล้วไม่เอาแล้วกับไอ้ความพยาบาทตรงนี้ นั่นคือจะได้ข้อสรุปกับตัวเองเป็นคำตอบให้ตัวเองว่าจะคบต่อหรือไม่คบต่อนี่ไม่สำคัญ นะมันไม่เกี่ยวกันนะ ถ้าไม่อยากคบเพราะไม่อยากเกิดอกุศล ซ้ำรอยเดิมหรือว่าไม่อยากคบเพราะว่าใจมันทิ้งไปแล้วอ่ะมันไม่อยากเอาแล้วแบบนี้เนี่ยนะจะเป็นชายก็ดีหญิงก็ดีจะเป็นแฟนเก่าหรือเพื่อนเก่าหรือจะ ญาติสนิทมิตรสหายที่ไหนก็ตามเนี่ยนะ คือการไม่อยากคบต่อเนี่ยไม่ได้แปลว่า เรา จะผูกพยาบาท <coughs> วัดกันที่ใจเนี่ย ถ้าใจเบาอยู่นะไม่ได้คิดอยากกลับไปประทุษร้ายหรือเอาคืน ถึงแม้จะไม่อยากคบต่อก็ถือว่าให้อภัยแล้ว นะให้อภัยจริงแล้ว พูดง่ายๆใจเบาจริงนะดูที่ใจอย่างเดียวใจเบาจริงเนี่ย ไม่กลับหนักขึ้นมาอีกเนี่ยนะ เราหลังจากฝึกเจริญสติแล้วแผ่เมตตาแล้วอะไรแล้วจนกระทั่งมันไม่เหลือน้ำหนักของก้อนหินก้อนเดิมแม้แต่นิดเดียวเนี่ย นะเจอหน้าเจอตาอะไรเนี่ยไม่เป็นไรเจอก็ยิ้มยิ้มแล้วก็สามารถแผ่ความสุขให้ได้ด้วยแต่ไม่ต้องคบต่อนะแค่นี้มันก็จะได้ข้อสรุปกับตัวเองว่าเวรภัยที่ผูกกันไว้เนี่ย ทางฝั่งของเราเนี่ยตัดแล้วนะตัดเวรตรงนี้แล้วไม่ต้องไป ใช้กรรมใช้เวรในแบบที่จะ ต้องมาประทุษร้ายโดยมีฝ่ายของเราเนี่ย เป็นตัวเริ่มเป็นตัวตั้งอีก นะฝ่ายของเราเนี่ยเหมือนกับถอนตัวออกมาจากวงจรของภัยเวรแล้วนะ